อ่ะพร้อมกันไหม เราพร้อมกันไหม พร้อมแบบพร้อมคือเพิ่งกินข้าวอิ่ม อันนี้เพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วง่วง ไม่เป็นไรเรามีกิจกรรมให้ทำไงหัวหน้าห้องนี่หัวหน้าห้องสวัสดีกันเลย ยายมีไอ เอาพูดดีนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเนาะครูชื่อนางสาวพุทธิดาเหมือนไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อครูบีม วันนี้ครูจะขออนุญาตเด็กๆอัดคลิปวิดีโอด้วย โอเคเนาะ ซึ่งวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องบรรยากาศ เราเคยเรียนกันมาแล้วนี่ใช่ไหม แสดงว่าจำได้ <laughs> จำกันได้ทุกคน ใช่ไหม เออโอเคจำได้ จุดประสงค์ของการเรียนของเราในภาคนี้เนาะก็คือนักเรียนต้องสามารถอธิบายความหมายของบรรยากาศได้ และแบบสร้างแบบจำลองชั้นบรรยากาศได้ ไม่เป็นไรไม่ยากไม่ยาก อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ครูถามว่า บรรยากาศคืออะไร ในความคิดของนักเรียนนักเรียนคิดว่าบรรยากาศคืออะไรคะ คืออะไรนะ อ่า ชั้นแก๊สต่างๆอะไรบ้างคะ เออ เออ อ๋ออันนี้คือความหมายก่อนเนาะ อ่าไหนไหนยกมือหน่อย ใครตอบได้ยกมือหน่อย บรรยากาศคืออะไร เออ นักเรียนเอง เออซึ่งบรรยากาศของเรานะคะก็จะห่อหุ้มโลกของเราเอาไว้ ต่อไป องค์ประกอบของบรรยากาศ องค์ประกอบของบรรยากาศเนี่ยจะมีอยู่สามอย่าง นั่นก็คือหนึ่งอากาศแห้งเออสองอะไร น้ำสาม อ่าเรามาดูลักษณะของแต่ละอย่างกัน ซึ่งอากาศแห้งเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบหลักเลย จะมีแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์ และอื่นๆที่รวมกันอยู่ ซึ่งครูอยากรู้ว่าแก๊สแต่ละชนิดนี้มีความสำคัญในการดำรงชีวิตยังไง อ่ะอย่างเช่นไนโตรเจน ไนโตรเจนมีความสำคัญยังไงคะ เดี๋ยวเอากลุ่มนี้ก่อนดีกว่า ไนโตรเจนมีความสำคัญยังไง อ่ะตอบตอบตอบเอากลุ่มนี้ก่อน อะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนได้ยินไหม เพื่อนไม่ได้ยินอ่ะตอบเสียงดังๆได้ไหมอ่ะหนึ่งสองสาม อ่าไนโตรเจนนั่นก็คือการสร้างอาหารให้แก่พืชเนาะเพื่อที่จะให้พืชเนี่ยนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอ่าต่อไปแก๊สออกซิเจนเอากลุ่มนี้ มีความสำคัญยังไงคะแก๊สนี้
เป็นแก๊สที่มีสิ่งมีชีวิตนำไปใช้ในกระบวนการหายใจเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานขณะเดียวกันพืชจะสร้างและปล่อยแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาด้วยกันไหมเรามาด้วยกัน เรามาด้วยกันนะซึ่งแก๊สออกซิเจนนะคะจะใช้ในกระบวนการหายใจ อ่าต่อไปอะไรเอ่ย อ่าคาร์บอนไดออกไซด์กลุ่มนี้
มองไม่เห็นเตเชียน
อ้าวมองไม่เห็นให้เพื่อนดูด้วยสิ
เป็นแก๊สที่พืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารของพืชและเป็นแก๊สที่เกิดจากการหายใจของสิ่งมีชีวิตรวมถึงการเผาไหม้เชื้อเพลิง
อ่าเก่งมากปรบมือให้เพื่อนๆแล้ว ต่อไปจะเป็นไอน้ำไอน้ำเนี่ยเกิดจากการระเหยของผิวน้ำหรือเกิดจาก การคายน้ำของพืช ซึ่งเป็นตัวเนี่ยทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆเช่นฝนตกฝนตกหิมะน้ำค้างนี่ก็เกิดจากการเกิดการระเหยของน้ำซึ่งบรรยากาศเนี่ยที่มีไอน้ำผสมอยู่เรียกว่าอะไรคะ
อากาศชื้น
อากาศชื้นถ้าอุณหภูมิสูงในน้ำเนี่ยจะมีอากาศจะมี มาก แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำไอน้ำในอากาศเนี่ยจะมีน้อยใช่ไหมและและถ้าอากาศเนี่ยไม่สามารถรับไอน้ำได้อีกเลยเขาจะเรียกว่าอากาศเกิดสภาวะอิ่มตัวด้วยไอน้ำ ต่อไปองค์ประกอบต่อไปก็จะเป็นฝุ่นต่างๆเห็นไหมตอนนี้ฝุ่นเยอะไหมคะ ใช่เยอะมากซึ่งฝุ่นเนี่ยเป็นของแข็งขนาดเล็กมากเลย ไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะ ใส่เถอะ ใส่เถอะ และฝุ่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองชนิดคืออะไรบ้าง อนุภาคฝุ่นที่ และ อ่าสิ่งที่เกิดอนุภาคฝุ่นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะเป็นฝุ่นที่เกิดจากภูเขาไฟ ที่มันแบบพุ่งขึ้นมาแล้วมันจะมีฝุ่น เขาเรียกว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ถ้ากิจกรรมของมนุษย์นั่นก็คืออะไรบ้าง จากโรงงานอุตสาหกรรมจากอะไรบ้างอีก
การเผาไหม้
การเผาไหม้ควันรถอ่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มนุษย์เอ่อเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์หมดเลย ซึ่งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วย อ่าต่อไปจะเป็นความสำคัญของบรรยากาศ บรรยากาศเนี่ยที่เราเรียนมากันทั้งหมดไหมเราเรียนทั้งคาบก่อนเรารู้ไหมว่าบรรยากาศสำคัญต่อเรายังไง
ให้เราหายใจ
อะไรนะ ใช่ให้เราหายใจด้วยแก๊สชั้นบรรยากาศเนี่ยยังป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตด้วย ซึ่งชั้นนี้นะจะจะอยู่ในสตราโทสเฟียร์คือเราจะเรียนเรื่องต่อไป อ่า มีอะไรบ้างช่วยปกป้องอะไรบ้าง อุกกาบาตใช่ไม่ให้เกิดการเผาไหม้ แล้วก็อะไรอีก ปรับอุณหภูมิอะไร
โลกให้
ปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ซึ่งจะไม่ให้เราแบบร้อนเกินหรือว่าอยู่ไม่ได้คือจะมีชั้นโอโซนใช้ดูดใช้ดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตอยู่ อ่า ต่อไปจะเป็นแบบ ครูจะให้ทำกิจกรรม อันนี้คือให้ทำกิจกรรมละเราเคยทำแผนผังไหมหรือว่า mind map เคยเนาะเคย ต่อไปนี้ฟังคำสั่งของคุณครูเนาะคุณครูจะให้พวกเราทำ mind map หรือว่าแผนผังซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยหัวข้อจะต่างกัน จะมีกลุ่มหนึ่งที่ได้หัวข้อซ้ำกัน โอเคไหมครูจะแบ่งให้เลยนะ กลุ่มนี้เอาหัวข้อไอ้น้ำ ไอ้น้ำอันนี้อากาศแห้ง แล้วก็กลุ่มนี้เอาอนุภาคฝุ่นต่างๆแล้วก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายเอา เอาอนุภาคฝุ่น ซึ่งให้นักเรียนทุกคนเนี่ยค้นคว้าหาความรู้ได้เลยเอาโทรศัพท์หยิบมา ค้นคว้าได้แต่ห้ามเล่นเกม ห้ามเล่นเกมโอเคไหม เขียนลักษณะต่างๆความหมายหรืออะไรก็ได้แล้วก็ตกแต่งได้เต็มที่ครูมีเวลาให้ทำยี่สิบนาที เดี๋ยวมีดินสอให้ อ่านักเรียนฟังนะ ให้ส่งตัวแทนกลุ่มละสองคนนำเสนอหน้าชั้นเรียน ตอนนี้กลุ่มไอ้น้ำเสร็จแล้วครูจะให้กลุ่มไอ้น้ำออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน สำหรับวันนี้ครูต้องขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันโอกาสหน้านะ เอาหัวหน้า